โอ้ย เฮ็ดดี <laughs> ลากล้อเลย ลากล้อเลย เอ้ย เวลาล้อทรายมาครับ ลากล้อ ลากล้อ เอ้ย เก่าคักมา จอดก่อน จอดก่อน แรงอีหลีกันนี่ พู้นน่ะ เหยียบดับอ่ะ เหยียบดับอ่ะ ระบบคลัตช์แบบใหม่เตียง จอดก่อน จอดก่อน บ่ต้องฟ้าว ถ้าเบอร์มวยดัดอยู่นี่ แล้วเบอร์ 10 กับเบอร์ 2 น่ะ เบอร์มวยดัด อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว แบกได้บ่ โอ้ มื้อนี้เปลี่ยนเสื้อครับผม ส่วนมากจะเป็นเสื้อสีดำ แต่เข้าใจว่าน้ำบ้าอีก โอ้ กล้ามเป็นมัดเป็นมัดแล้ว ได้อีกหลายบ่เพิ่น เบอร์ 23 ได้อีกหลาย 71 โอ้ย จี้มือเขียวแล้ววะ จี้ดากมือเขียวเลยวะครับ ฟอร์มสดครับ ช่วงนี้ พาแบกเสียอีกแล้ววะ <laughs> เออ เอาอีก <laughs> จีดุยครับผม งุงงิงครับผม นายช่างงุงงิง